สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลุงเอ็มนะครับ เจอกันเห็นแล้วนะครับเป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาไปดู ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่มาแรงแบบแพ้บอนสีเลยนะครับก็คือ ต้นบอนนะครับแต่เป็นกลุ่มของ colocasia นะฮะ พอดีผมกับบัจใจผู้เชี่ยวชาญด้าน colocasia เนาะแต่ว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันมีน้องอยู่คนหนึ่งที่ ปลูกไอบอนประเภท colocasia นี่อยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าถ้าผมเป็นมือใหม่เนี่ย จะหัดเล่นบอนชนิดนี้นะครับหรือว่าหัดปลูกไอบอนชนิดเนี้ยเราจะต้องเริ่มจาก ต้นไหนนะครับที่มีราคา เป็นโจทย์ของเราก็คือราคาแบบแปลงนะฮะราคาแบบแปลงแล้วก็งามแล้วก็สามารถปลูกได้ง่ายครับ แบบตายยากหน่อยเหมาะสำหรับคนที่มือใหม่แต่ครับเดี๋ยว บ้านน้องอยู่ห่างไปประมาณ2โค้งนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ พร้อมกันแล้วเราจะไปกับรถจักรยานคันนี้นะครับ ไปไหนแล้ว นี่นะฮะ พร้อมกันแล้วไปเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงสวนของน้องเบนแล้วนะครับ เจ้าของสวนก็อยู่พอดีเลยนะครับมาถึงก็พบกับบอน colocasia นะครับนักขนาดนะครับเยอะแยะเลยอันนี้มาถึงหน้าบ้านก็มาเจอต้นนี้เลยนะฮะ ถ้าเดาบ่ผิดก็น่าจะเป็น colocasia fontanesii นะฮะหรือว่า ฮ้องสั้นๆนะครับว่าฟอนเต้นะครับ น่าจะแม่นละกันนะฮะ ลักษณะของใบก็ เขียวๆเข้มๆนะครับแล้วก็มันจะมีก้านสีดำ มันจะว่าดำครับมันจะออก น้ำตาลม่วงๆนะฮะ ใบมันๆนะครับ หนาแล้วก็ใบใหญ่ขนาดเลยนะฮะ นี่เป็นบอนที่น่าสนใจนะครับ เหมือนว่าจะ ถ้าจำมาผิดนะครับจะ มีในเฉพาะภาคเหนือนะครับที่หันอยู่นะครับแต่ว่าสามารถปลูกได้ทั้งประเทศนะครับ อันนี้ก็แหมอย่างหนึ่ง งามเหมือนกันนะฮะอันนี้
แบล็กเมจิก
แบล็คเมจิกเจอเจ้าของพอดีนะครับ อันนี้เจ้าของนะครับน้องเบนจี้ อันนี้โอ้อันนี้น่าสนใจนะฮะ อันนี้ฟาโรห์มันเหรอ
หน้ากากฟาโรห์
หน้ากากฟาโรห์นะครับสมัยก่อนนี่ราคาแพงแพงมากนะครับ
เมื่อก่อนนี้
ถ้าฟอร์มขนาดนี้แต่ก่อนนี้แต่ใดอ่ะ
เกือบแสนอ่ะ
ฮะเกือบแสนเลยเหรอ
ใช่ ตอนนี้ก็
โอ้
หลักพันหลักร้อยตอนนี้
ตอนนี้ก็เหลือหลักพันหลักร้อยนะครับราคาก็ลงพอๆกับบอนสีนั่นเลย
เมื่อก่อน นี้ หลักหมื่นนะเนี่ย
ต้นนอนนี่นะ
หน่อมันเนี่ยหลักหมื่นข้อมันยังหลักพันเลย
โอ้ กะ
ข้อเล็กๆอ่ะ
ข้อที่มันเป็นนั้นไหลมันอ่ะ
ข้อยังขายหลักพันตอนนี้ข้อหลักร้อย
<laughs> ตอนนี้หลักร้อยนะ เอ้ยทำไมอันนี้มันมีสองสีอ่ะ มันกลายอ่ะ
ใจใบเล็กใบแรกมันจะเขียวหาสังเกตเหรอ
อันนี้คือแบล็กเมจิกไหมหรอ
เมจิก แบล็กเมจิกใบแรกจะเขียวถ้า
แบล็กเมจิกคือใบแรกเขียวแต่ใบ
โดนแดดมันจะดำ
อ๋อต้องให้โดนแดดมันจะดำนะ
สังเกตว่าโดนใบแรกจะเขียว
เพราะว่ามันยังมีสองสี
ไม่ใช่ไกลเดี๋ยวไกลเดี๋ยวพาไปดูไกล
อันนี้แบล็คเมจิกนะครับงามเหมือนกันอันนี้กับต้นใหญ่มันเนาะ ถ้าผ้าใบมันใหญ่นี่โอ้
ไม่เป็นจิกหลักร้อยตลอดกาล
หลักร้อยตลอดกาลนะฮะ ส่วนนี้ก็ขายเยอะเหมือนกันนะฮะอันนี้อุ้ยอันนี้ อย่างอะ
ถ้วยกาแฟคอฟฟี่ครับ
ถ้วยกาแฟนะครับคอฟฟี่คัพ เคยหันใน ที่เขาปลูกแถว ร้านกาแฟมันงอ
อยู่ในอ่างบัวเลี้ยงในน้ำได้
อยู่ในอ่างบัวร้านกาแฟ
colocasia เลี้ยงในน้ำได้ ทุกชนิด
อันนี้ก็เลี้ยง ในน้ำได้เนาะ
ตอนนี้ก็มีนะครับ
อันนี้ในอ่างป่า
ตอนนี้ด่างนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ฮะอะไรอย่างอ่ะ มันด่างตรงไหนเฮ้ยมันด่างเลย
ด่างทุกต้นฮะ
เฮ้ยด่างทุกต้นเลย เฮ้ยเหมือนเนี่ย กำลังเพิ่งเห็นนะครับไอเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดานะครับด่างนะครับ
ไอของเขาต้นอย่างเหรอไอ บัวลอยด่าง เฮ้ยทำไม มันด่างได้อะไปหามาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้
เฮ้ยบอม
นี่
โอ้ต้น
fontanesii แบบกอเนี่ยขอบกอ
อันนี้ Dark Shadow นะฮะ ก็
บอลเรืองแสง
มันเรืองแสงอะ
ขอบใบมันจะเรืองแสงเขาว่านะ
อ๋อขอบใบเรืองแสง
ต้องตัดไฟ
ต้องดูเมื่อคืนนะครับว่ามันจะเรืองแสงใช่ก่อน นะครับ ก็มีหลายอย่างเลยนะครับส่วนนี้ อันนี้
จะของเรา
Black Coral นะฮะ
อันนี้เลี้ยงมันที่ต้องกำไรอยู่
นี่นะครับ Black Coral ลักษณะกรอบสีดำนะฮะ
ใบเงา
ใบเงาขนาดเลยนะครับ
มากว่าใบจะมันกว่าแบล็กเมจิก
อ๋อมันก็แบล็คเมจิกนะ
ราคาจะสูงนิดนึง
ประมาณเท่าใดอะราคามันอะ
เมื่อก่อนนี้ หลายพันนะเนี่ยแต่ตอนนี้ พันนิดๆกับ500-600ก็ขายอยู่ ตอนนี้นะ
<laughs> ราคาลงนะ
ใช่
อันนี้โคไมเนอร์
คอมไมเนอร์
มันก็ไอโคไมเนอร์นี่มันต่างจากไอ้นี่อะไรอะ Black Shadow เนี่ย
เนี่ยใบมันเป็นเนี่ย ใบมันจะ กันดำ
ที่หันมันคล้ายๆกันนะมันดำต่างๆอะมันก็
แต่ก้านมันเขียวไอ้ มันไม่ใช่กลมอ่ะใบอันนี้ใบมันกลมอ่ะ
อ๋อนี่คือใบมันเรียวๆหน่อยเนาะ ใบยาวๆหน่อยตัวนี้คือไอ้ Black ไอ้ Dark Shadow นี่ใบมันจะกลมๆหน่อยนะเนาะ
วันซัมเมอร์
อ๋อ อันนี้บอนด่าง นะ
วันซัมเมอร์มันคล้ายๆกัน
บอนเสมิงเหรอ มันมีแหมอย่างหนึ่งคล้ายๆกับบอนเสมิงกันแล้วบอนเสมิงกับบอนบ้านเฮามันเหมือนกันยังไง ครับส่วนนี้กับปลูกหลายอย่างนะครับแต่ว่าที่เน้นจริงๆของสวนนี้ก็คือไอ้
เอาไปที่
ฟอนเตเนซี่นะครับหรือว่าฟอนเต้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง
มีเยอะแยะครับ
ลิงก์ติดต่อของน้องไว้ ที่ล่างคลิปเลยนะฮะ ถ้าใครสนใจอยากจะปลูกเลี้ยงนะครับปลูกบ่ยากนะครับเลี้ยงบ่ยากไอ้ฟอนเต้หรือว่า fontanesii นะฮะ อันนี้ก็แห่งมุมหนึ่งของบ้านนะ เยอะแยะเลยนะครับ ครับตรงนี้เป็นแหมชนิดหนึ่งนะครับอะไรอย่างก็
นี่เป็นบอนด่างเป็นบอนจากเชียงของเชียงราย
บอนจากเชียงของเชียงรายนะครับ ชื่อ
King Forest
King Forest นะครับ ดูมันดัง
ด่างทุกใบนะครับด่างทุกใบ
แบบงามๆนะฮะ
ด่างทุกใบนะครับทั้ง
ดูต้นเล็กๆ
ลูกก็ด่าง ลูกออกมาด่างทุกใบนะครับ
ลูกออกมากระด่างเหมือนกันนะฮะ
ด่างทุกใบ
แสดงว่าด่างของจริงนะครับไม่ได้ด่างแบบใบสองใบนะฮะ King Forest นะครับบอนเชียงของเนาะ ส่วนอันนี้
แบ็กเมจิกไก
Black Magic Glide นะครับ
ต่างกับแบลคเมจิก นิดนึงก็คือ นะยังมีเขียวสลับกับดำ
มันมีเขียวสลับกับด่างแบบ มันเป็นลายของมันเลย
เนี่ยเห็นไหม
อ๋อมันไม่ได้ดำแบบดำล้วนแล้วก็ไม่ได้เขียวแบบเขียว นี้ไปเลยนะฮะแต่มันก็เป็น ผสมกันนะครับ อยู่ในใบเดียวกันก็งามไปแหมอย่างนึงนะฮะ ถ้าขายนี่ต้นนี้ขายแต่ใด หรือบ่ขาย
หลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อย
นี่มาขายเจ้า
มาแพงแต่
นอกแล้วออกมา
หอนอกำลังมีนะฮะ
นี่ไอ้ต้น พื้นฐานนะครับเลมอนลาม
เลมอนลาม ใบใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย มันงามไปทำอย่างหนึ่งเลมอนลามนะฮะ
ดูก้านมันแล้วก็อันนี้
ก้านมันกับลายๆนะครับงามดี ต้นนี้แปลงก่อนเนี่ย
แพง
บ่แปลงเหรอ
พอกับแบลคเมจิกเลย
พอๆกับแบล็กเมจิก
แต่เมื่อก่อนแพง
อ๋อสมัยมาแรกๆนี่แพงเนาะ
ใช่
อันนี้คือเลี้ยงบ่ยากไหมงอ
ยากตอนเอา มาใส่ในบ่อเนี่ยต้นประมาณที่ เนี่ย
จ้ะ
2-3 เดือนเนี่ยเอามาต้นนี้
อันนี้คือ 2-3 เดือนต้นใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ
โดนแดดใส่ปุ๋ยบัว
อันนี้คือถ้ามือใหม่กับหัดปลูกกับเอาตัวนี้ได้มั้งก่อน
ใช่
คือถ้าไอ้จะ ไอ้หรือลุงวะลุง <laughs> ไอ้แล้วกันเนาะดูบะแกอันถ้าไอ้จะซื้อสักอย่างหนึ่งเนี่ยจะเลือกซื้อไอ้บอนสักชนิดหนึ่ง ที่ ราคาถูก แล้วก็งามแล้วก็เลี้ยงง่ายแต่ยากไอ้ควรจะ ปลูกตัวไหนก่อนเป็นอันดับแรก ลองแนะนำมาสัก
แบ็กเมจิกแบ็กเมจิกนะครับ
ชนิด แบล็กเมจิกเหรอ
ราคาถูก ตอนที่จริงตอนนี้ราคาพอๆกันหมดอะ
อ๋อ เอาแบบไต่ยากอ่ะ
แต่ยากเบอร์เนี่ยเลี้ยงในน้ำเนี่ยแต่ยาก colocasia นะเลี้ยงง่ายสุด
คือเลี้ยงในน้ำก็ได้บนบกก็ได้มันก็
ใช่ใช่แต่รอน้ำอ่ะ
แต่ว่าต้องรอน้ำเอาไว้
มันชอบน้ำ
แบล็กเมจิกเนาะ
แบล็กเมจิกเลมอนลามเขาเนี่ยนี่
อ๋อหรือเลมอนแรมก็ได้ อันนี้เหรอ
แนนซี่ แต่ ต้องรอใบแก่ๆมันจะออกขาวๆ เหลืองๆ
แนนซี่บ่ได้เนาะ
กับลูก
จื่อมัน
colocasia แนนซี่
อ๋อ
ไม่มาออกหน้าเลยถ้าออกหน้าจะงามกว่านี้ ต้องรอ
ครับ
ใช้อายุใช้เวลาหน่อย จริงๆแบบมัน
ก็ได้ความรู้มาเยอะเลยนะฮะ
ร้อนเนอร์ร้อนเนอร์ร้อน
ตรงนี้นะครับอีกมุมหนึ่งของบ้าน อันนี้คือ Black Runner นะฮะ มันต่างจาก Black Magic อย่างไร
ดูลักษณะใบนะครับ ดูลักษณะใบดีๆ
มันมีสีดำเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะใบคือ
ดูผิวอ่ะ
มันจะเป็นพลิ้วมันก่อน
ผิวใช่
อันนี้คือ Black Magic
แบล็กเมจิก
นี่ Black Magic นะฮะ ก็คือมันแบบพลิ้ว คือมันเกลียบไปเลย นะครับ แล้วนี่มันคือมันพลิ้วนะครับ เป็นคลื่นคลื่นไป นะครับ ก็งามไปแหมอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้ <laughs> ติดใจอันนี้นะ Black Coral มันอ่านว่า coral นะฮะ คือมันดำแบบดำงามอะดำใบมันแล้วก็ เงาอะ
เมื่อก่อนนี้ หลายพันนะครับ
แต่ก่อนหลายพันไง
ตอนนี้หลักร้อยก็ซื้อได้แล้ว
อ๋อราคามันลงทุกชนิดเลยเนาะ
ใช่ ผักบุ้ง
เฮ้ยเพื่อนแนะนำผักบุ้ง เฮ้ยทำไมวะ ส่วนนี้มันมีของที่มันด่างๆเยอะเนี่ย
ผักบุ้งดัง
ไม่ได้ผักบุ้งเป็นโรคมันก่อน
ไม่ใช่โลก ดังเลย
<laughs> อันนี้คือผักบุ้งด่าง คือมันออกมา มันกระด่างอยู่นะฮะ ต้นเล็กต้นน้อยกระด่างหมดเลย
ผักบุ้งดังนะครับ
สำหรับสายที่ชอบของด่างนะครับลองดู
กินแล้วโคลอโรฟิลน้อยกว่านะครับ เพราะว่าไม่เขียว
<laughs> ครับ อันนี้กับ Black Coral นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขยายพันธุ์เลยนะฮะ
ออกหลายออกนอยากเลย
ถ้าขยายแล้วก็ออกหนอยากอะ มันเลี้ยงยากกว่าเนี่ย
ไม่ยากไม่ยาก มันจะคล้ายๆ black ที่มันมีหลายตระกูล black มีหลาย black อะ Black Ripper Black Sapphire น่ะ
ส่วนใหญ่เป็นบอนนอกมั้งก่อน
นี่เป็นบอน international เลย
อ๋อบอนอินเตอร์นะฮะ
อันนี้ก็อินเตอร์กัน
นี่นะครับผมก็เดินมาเห็นจุดหนึ่งก็สะดุดตากับไอ้นี่เลย ต้นไม้อะไร นั่นก่อ ชื่ออย่างเหรอ
เซียเซบีน่า
เซบีน่านะครับ colocasia เซบีน่า
อโลไม่อโลนะโคโล
ฮะ
อโลคาเซีย
อะโลคาเซียนะนี่แหมอย่างหนึ่งมันก่อน แต่มันก็อุ้ยมันดูแปลกตาดีนะครับ ก้านมันดูลายๆคล้ายๆม้าลายมันก่อน บอนมีใบมันสีเขียวแบบ หนานะครับหนาแล้วก็เข้มหน่อยนะฮะ อันนี้ก็งามมะเนี่ยอะไรอย่างอ่ะ
เสือพานบอลเสือพาน
ว่าแล้วมันเป็นกลุ่มบอนมันก่อน สะดุดตาเลยนะเนี่ยมันเคยหันที่ไหนแสดงว่าเป็นกลุ่มบอนนั่นเอง นะฮะ นี่เบอร์โทรติดต่อของน้องนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ หลายอย่างนะครับปลูกตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูแหมจุดหนึ่งนะครับหลังบ้าน
เอาดูอีกฟอร์มหนึ่งเลยอ่ะ ฟอร์มนี้เลี้ยงแดดตามไป
นะครับตอนนี้มาดูอีกมุมหนึ่งของบ้านนะครับ มาดูฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่งของ fontanesii นะครับ บ้านหลังนี้เน้น fontanesii เป็นหลักนะครับ
ขายได้เลย
ก็คือปลูก ขายง่ายนะครับ ขายง่ายแล้วก็ คนก็เริ่มนิยมอยู่นะฮะ ส่วนใหญ่นี้ที่เจอก็อยู่ในภาคเหนือนะครับ
นี่ใส่ตะกร้า
อันนี้ใส่ตะกร้าไว้นะฮะ ฟอร์มสวยนะครับ ฟอร์มงาม ใบกับใบหนา ใบ ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายเนาะ
เลี้ยงง่ายมาก
เลี้ยงง่าย ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย ขายก็คล่องนะครับ ถ้าใครสนใจ ก็ลองศึกษาดูนะครับ fontanesii นะฮะ
เนี่ยขายหมดเลยมันก็ขาย
อันนี้ก็ขายหมดเลย <laughs> โอ้มีเยอะนะฮะ อันนี้ก็เยอะ
ส่วนใหญ่ ขายให้ ภาคอื่นอ่ะ
อ๋อ
คนภาคใต้ภาคกลางอ่ะชอบ
ภาคใต้ภาคกลางมาซื้อนะฮะ เพราะว่าแถวภาคเหนือนี่มันมีเยอะ อันนี้ก็เพาะเอาไว้เยอะนะครับ เอาไว้หลังบ้าน
บอล
อันนั้นไปปลูกในดิน เอาเดี๋ยวไปดูตรงที่ปลูกในดิน อันนี้เอาลงดินเลยนะครับ กับฟอร์มกับงามเหมือนเก่านะครับ แล้วก็
ใบใหญ่
ใบใหญ่กว่านะครับ ใบใหญ่กว่า แล้วก็มันเหมือนเดิม แต่ปลูกให้โดนแดดนะฮะ ฟอร์มงามนะครับ ฟอร์ม ต้นสูงประมาณเมตร ปลายเลยนะครับ ถ้าเอาลงดินนี่ก็จะได้ต้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ งามเหมือนเดิมนะครับ มาดูนี้ดีกว่า เรามาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับเป็นฟอร์ม งามเลยนะครับ colocasia fontanesii นะครับ หรือว่าฟอนเต้ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ลอง ศึกษาดูนะครับ เลี้ยงไม่ยาก
ออกลูกเป็นไหลฮะ
ฮะ
ออกลูกเป็นไหลฮะลูกมันออกแล้วเนี่ย
เอ้ยมันออก ไหล
เห็นไหม
อ๋ออันนี้ไหลมันนะครับ ส่วนนี้ไหลมัน
นี่แหละ
นี่ครับ ออกมาเยอะเลยนะฮะ โอ้มันแตกเยอะเลยนะฮะ ครับถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์ทิ้ง ช่องทางติดต่อของน้องเอาไว้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะฮะ พ่อค้าใจดีนะครับ หน้าตาดีเลย
ตัดสดก็ได้ใส่กระถาง
แต่ถ้ามันต้นใหญ่นี่ต้องมาเอาเองก่อน
มาขุดไปเลยครับ
<laughs> มาขุดไปเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าส่งขนส่งนั้นมันจะลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าต้นเล็กๆเนี่ยสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับ นี่น้องเขาบอกฝากบอกมานะฮะ ครับสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับบอน colocasia นะครับ ก็ลองเล็งๆดูหลายๆต้นนะครับ หลายๆชนิดก็มีให้เลือก หลายชนิดเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ซื้อได้หมดแล้ว
ก็แล้วแต่ คนที่สนใจ ชนิดไหนนะครับ ชอบแบบไหนก็ลองดูนะครับ
นี่ราคามันจับต้องหมดแล้ว
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปเลยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ